งั้นสรุปนะครับก็คือใน time frame รายนาที time frame เล็กเนี่ยอันนี้มัน rebound แล้วครับสัญญาณนี่คือ rebound แล้วนะครับก็คือเป็น technical rebound ครับหลังจากที่ราคามันลงไปลึกมากๆ หรือเข้าเขตขายเกินนั่นแหละครับมันก็ rebound แล้ว rebound ได้แค่นี้นะครับไม่เกิน 4,100 นะครับแนวโน้มรายชั่วโมงนี้คือขาลงชัดเจนเลยนะครับใน 1 ชั่วโมงและ 2 ชั่วโมงนี้ชัดมาก ส่วน 4 ชั่วโมงกำลังจะตามมาเป็นขาลงแบบสมบูรณ์นะของรายชั่วโมงนะซึ่งก็จะกินระยะเวลาอีกประมาณเป็นสัปดาห์นั่นแหละครับส่วน time frame day นั้นก็คือจากนะครับวันศุกร์ที่มันเคลื่อนไหวเหนือปากหลุม ตอนนี้ก็หลุดเข้ามาในหลุมแล้วฮะหลุดต่ำกว่า 4140 ใช่ไหมก็คือหลุดเข้ามาในหลุมก็คือเป็นกรอบขาลงระยะกลาง แนวต้าน 4,001 กับ 4,145 ก็คือปากหลุมนั่นแหละ 4,001 แนวต้านจิตวิทยาครับ ปากหลุม 4,145 ครับ ก็อยู่ที่ราคาเนี่ย 62,700 ถึง 63,200 ส่วนแนวรับก็คือนะที่ทำไว้จุดต่ำสุดล่าสุดตอนนี้ 4,040 แล้วก็ 4,200 ก็คือจุดแนวรับจิตวิทยานั่นแหละครับ ก็จะเป็นราคาอยู่ที่ 62,250 กับ 61,850 ราคามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ราคาไทยเปลี่ยนแปลงได้นะ เพราะเงินบาทนะครับ ส่วนตัว spot ไม่เปลี่ยนหรอกครับ ราคานี้แหละ Risk Reward Upside มีอยู่ 63 downside มีประมาณ 80 เหรียญ จริงๆก็ไม่ได้เยอะมากหรอกครับนะเพราะนั่นคือสรุปแล้วเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้มันเข้ามากรอบขาลงครับ ขาลงระยะกลาง ซึ่งก็กินเวลาร่วมสัปดาห์เพราะนั่นก็คือในสัปดาห์นี้นะมีโอกาสที่ราคามันจะลงไป 3,900 นะครับ แต่ในตอนนี้นะถ้าไม่ได้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมครับ มันก็ควรรับอยู่ตรงนี้มันยังไม่ใช่จุดที่เข้าซื้อเท่าไหร่ ถ้าอยู่สัก 4,000 นะครับ 4,000 มันคือจุดจิตวิทยานะครับ แล้วถ้ามันยืนได้มันก็จะน่าสนใจในการเด้ง rebound แล้วค่อยหลุด 3,900 ก็หยุดอีกทีหนึ่งแค่นั้นเอง ถ้ามันหลุด 3,900 อันนั้นลงลึกแล้วก็มารอข้างล่างแค่นั้นเลยครับ